หนึ่ง เพียงกุรอ่านอายะห์เดียวพี่น้องจำ แล้วเอาไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง แล้วพี่น้องจะรู้เลยว่า เราควรจะต้องตัดสินใจยังไง อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอะตีอุลลอฮ์ วะอะตีอุรรอซูล วะอุลิลอัมริมินกุม ฟะอินตะนาซะตุมฟีชัยอินฟะรุดดูฮุอิลัลลอฮิวัรรอซูล อินกุนตุมตุมินูนบิลลาฮิวัลยามิลอาคิร ซาลิกะค็อยรุวะอะฮซะนุตะวีลา โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยจงเชื่อฟังและปฏิบัติตามอัลลอฮ์ วะอะติรอซูลจงเชื่อฟังและปฏิบัติตามรอซูล วะอุลิลอัมริมินกุมและ บรรดาผู้นำของสู่เจ้า แต่ว่า ถ้าพี่น้องฟังมาแล้วผมผมผมไม่มาขยายยาว แต่สำหรับผู้นำเนี่ยมันมีข้อจำกัดนะครับถ้าผู้นำสั่งถูกต้องวาญิบต้องปฏิบัติตาม แต่ถ้าผู้นำสั่งไม่ถูกก็ห้ามปฏิบัติตาม ฟะอินตะนาซะตุมเมื่อสู่เจ้าขัดแย้งกัน ฟีชัยอินในเรื่องใดก็ดีฟะรุดดูฮุอิลัลลอฮ์เมื่อขัดแย้งกันไม่ได้บอกให้กลับไปหาผู้นำ ให้กลับไปดูว่าอัลลอฮ์คือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในเรื่องที่เราขัดแย้งกันเนี่ยกุรอานว่าอย่างไร ทีนี้กุรอานเนี่ยมีภาคที่ชัดเจนและภาคอุปมาอุปไมย ในภาคที่อุปมาอุปไมยเนี่ย เมื่อไปดูในกุรอานยังไม่พบว่าข้อที่ขัดแย้งกันเนี่ยกุรอานว่าไงไปดูว่าฟะรุดดูอิลัลรอซูลฟะรุดดูอิลัลลอฮิวะรอซูลไปดูว่าเรื่องนี้นบีว่ายังไง ก็เหมือนเมื่อกี้ เวลาตายเราทำอย่างนบีว่าอย่างก็ไปดูนบีว่าไงก็จบ แล้วก็ทำตามนบีก็จบความขัดแย้งก็หมดไปในสังคมเอกภาพก็เกิดขึ้น ฟีชัยอินฟะรุดดูอิลัลลอฮิวะรอซูลอินกุนตุมตุมินูนบิลลาฮิ อัลลอฮ์ใช้คำว่าอินกุนตุมตุมินูนบิลลาฮิหากแม้นว่าเจ้านั้นเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ตุมินูนบิลลาฮิวัลเยามิลอาคิรและศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ ซาลิกะคอยรุน วะอะฮซะนุตะวีลานี่แหละเป็นการดียิ่งในการกลับไป เอาอายะเนี่ยพี่น้องจำไว้แล้วไปพิจารณาทบทวนดูแล้วเราจะตัดสินใจได้เองเลยว่าอยู่ทุกวันเนี้ย เราจะเดินยังไงจะก้าวต่อไปยังไงจะทำยังไงเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอีกคนหนึ่งสั่งอย่างอีกคนหนึ่งสั่งอย่าง แล้วเราจะทำยังไง อิสลามให้เราเนี่ยต้องรู้ว่าปัญหาเกิดเราจะต้องตัดสินใจอย่างไร ไม่ใช่พอปัญหาเกิดขึ้นแล้ว ไม่รู้จะไปไหนก็แสดงว่าเรายังไม่รู้จักอิสลาม ยกตัวอย่างง่ายๆเอาผมเอาให้มันชัดไปอีกเรื่องหนึ่ง กินเวลาอาจารย์บิดินละ แต่ว่า เอาให้ชัดอีกเรื่องเพราะมันเรื่องเกี่ยวกับผู้นำเพราะเมื่อมีปัญหา เท่าที่ผมสัมผัสมาเนี่ย อาจารย์ฉันว่าอย่างนี้ เอาไอ้นี่ก็บอกก็อาจารย์ขอโทษ อาจารย์กูว่าอย่างนี้ อาจารย์ไม่ตรงกัน อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าเมื่อขัดแย้งให้กลับไปหาอาจารย์ ให้กลับแย้งไปดูกุรอานขัดแย้งไปดูว่ารอซูลว่ายังไง แต่เปล่าไม่กลับไปตรงนั้น เอาพูดให้ชัดเลย ตรุษจีนวันเดียวกันทั่วโลกวันนี้ไม่ต้องประคองกันแล้วนะ ถึงแม้ว่าคนจะน้อย คริสต์มาสทั่วกันวันเดียวทั่วโลก แต่คนที่มีอัลลอฮ์องเดียวกันรอซูลองค์เดียวกันน่ะ วันอีดคนละวัน ชัดนะ ที่ชัดเนี่ยแล้วพี่น้องจะเลือกไง เอ้าก็เขาบอกไงวาญิบต้องตามผู้นำ วิธีการผมเจอมาด้วยตัวผมเอง ยกอายะกุรอานไม่ถึงครึ่งประโยค ยกเพื่อครอบสังคมไว้ว่า วะอุลิลอัมริมิงกุมและบรรดาผู้นำของสุเจ้าวาญิบต้องตามผู้นำวิธีการครอบสังคม แต่ถ้าเขาบอกละเอียด ถ้าขัดแย้งกันไปดูอัลลอฮ์ว่ายังไงรอซูลว่ายังไงแล้วก็จบ อีดไม่ตรงกัน อีดคนละวันทั้งๆที่ผมถามเลยว่า หลังจากรอมฎอนแล้วซาวานวันแรกนะ วันอีดใช่ไหม วันอีดจะต้องอีดพร้อมกันทั่วโลกใช่ไหมมุสลิม เพราะเดือนมีดวงเดียวนะ อ่าเดือนดวงเดียวนี่ขนาดเดือนดวงเดียวนะ ยังอีดอีดมีถึงสามวัน ยังไม่พอ วันรุ่งขึ้นมีปัญหาเพราะว่า ยังยังออกไม่ได้ออกไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกวันอะไร เว้นวรรคไว้ก่อนวันนั้นไม่รู้จะเรียกวันอะไร แต่ที่อิสลามบอกว่าฮารามในการถือศีลอดในวันอีด ถ้าเขาเห็นเดือนแล้วเขาออกอีดเรายังไม่ออกเนี่ยถ้าเราถือบวชฮาราม เป็นที่ต้องห้าม และถามว่า เมื่อมีข้อขัดแย้งกันให้กลับไปดูอัลลอฮ์สั่งอย่างไรรอซูลสั่งว่าอย่างไรเนี่ยตรงนี้แหละบอกให้รู้ว่า ตราบใดที่ ยังอยู่กันในสภาพที่เรียกว่า สร้างความขัดแย้งทิ้งไว้ให้สังคม ตราบาปมันจะตามติดตัวไป ที่ว่าอิลมุนนาฟิอุนความรู้ที่เป็นประโยชน์เนี่ยมันก็จะได้รับกับคนที่ให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์และความรู้ที่ ให้ไปแบบไม่ถูกต้อง ถ้าไม่รู้ก็ผิดตรงไม่รู้แล้วไปพูด ถ้ารู้แล้วให้ผิด สองเท่า เจตนาบิดเบือนอิสลาม นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกกับพี่น้องว่าโลกยุคสุดท้าย จงรีบเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนที่จะสายเกินไปนะครับกลับมาหาอิสลามด้วยการศึกษาเรียนรู้แล้วก็กล้าที่จะยืนหยัดนะครับกลัว โลกนี้ กลัวร้อยกลัวผิดหมด กลัวที่ถูกมีกลัวเดียวผมฝากไว้นะ ฮะญามาเรียมยอมรู้ดีกลัวที่ถูกมีกลัวเดียว คือกลัวเหรอนี่แหละกลัวถูกมีกลัวเดียวนอกนั้นกลัวอื่นผิดหมด กลัวจนผิดกลัวตายผิดกลัวกลัวแล้วผิดหมดอ่ะ กลัวไม่มีกินก็ผิดทำก็เป็นเจ้าของริสกีเองอ่ะกลัวนะ แล้วก็ ไอ้ความที่เรียกว่ากลัวจะไม่รวยก็ผิด ผิดทั้งหมดกลัวที่ถูกคือกลัวอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องกลับมายึดมั่นในอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และจงยืนหยัดและอดทนและเจ้าจะเป็นผู้ที่เหนือกว่านะครับ นะครับอินนัลลอฮะมะซอบิรีนแท้จริงอัลลอฮ์จะอยู่กับผู้ที่อดทนและแท้จริงสัจธรรมของอัลลอฮ์นั้น เป็นสัจธรรม ซอดะกอลลอฮุอะซีม นะครับพระดำรัสของอัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่และสัตย์จริง